ครับดู หลวง พ่อทวดสามองค์นี้นะครับ สวยๆนะครับไม่ใช่องค์เก่านะองค์ใหม่นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับเพราะว่านวะนะครับ ตัวนี้ องค์เก่า หัวเรือนะครับ พวกนี้ใหม่หมดนะครับเอามาใหม่หมดนะครับ สององค์นี้ใหม่เลยนะครับ ยังไม่เคยทำตัวนี้ทำ แล้วนะครับ เนื้อนวะนะครับ ตัวนี้เป็นทองแดงผสม นะครับที่ลาดำติดเยอะๆนะครับ องค์นี้ ก็มาใหม่ องค์นี้ ก็มาใหม่นะครับ สามองค์สวยๆนะครับ สององค์นี้ก็ไม่ใช่พิมพ์เดียวกันแต่พิมพ์ A เหมือนกันแต่คนละพิมพ์นะครับ องค์นี้จะดำกว่านะครับ แต่เป็น นวะนะครับ ก็ทำรายละเอียดดีพวกนวะนะครับ ตัวนี้หัวเรือ นะครับหัวเรือ องค์นี้หัวเรือนะครับ องค์นี้ องค์ที่ผมจับอยู่นี้เคย ล้างมา เคยล้างมานะครับ เคยล้างมาแต่ ลาดำน้ำยาดำก็เหมือนเดิมนะครับ ที่ตรงหัวเรือนั้น ตรงหัวหลวงพ่อนั้นมัน จะมี นวะมาติดนะครับ มาติดหล่อแล้วเดียดขึ้นเป็น เนื้อเกินนะครับ เป็นเนื้อเกิน แต่องค์นี้หัวแหลม ปกติ ดูดีนะครับ ดูดีนะครับ นวะนะครับ องค์นี้ กับองค์นี้ไม่ใช่พิมพ์เดียวกันนะครับ มันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ แต่นวะเหมือนกันนะครับ แต่ผมดูแล้ว นึกว่า ดูแล้วในตาของผม ไม่ใช่พิมพ์เดียวกัน นะครับ ตัวนี้พิมพ์หัวเรือนะครับ นะครับผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังด้านหน้า โทรศัพท์ก็ไม่ชัดเจน นะครับ ออกมาดูนี่เลยนะครับ โอ้ไม่ชัดนะครับ ไม่ชัด แล้วก็หยับโต๊ะไว้หน่อยๆหน่อยๆเลย ชัดไหม ดูรอยตะไบก็สวยด้วยนะครับองค์นี้ แต่หัวงอนะครับหัวงอมีเนี่ยเกินอยู่บนหัว หลวงพ่อนะครับ องค์นี้มีรูนะครับมีรูข้างล่างนะครับ รูตรงช่อนะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ชัดเจนแต่รอยตัดสวยนะครับองค์นี้ แต่รอยตัดสวย รอยตัดช่ออะไรก็สวยรอยตะไบก็สวยนะครับแต่ ถ่ายอยู่ร่ม มันเลยมองไม่เห็นนะครับ มีรู นะครับ ด้านหลังก็สวยดีนะครับ ไม่เต็ม ก็มีรอยตะไบเหมือนกันนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สวยสุดยอดเลยนะครับ ดูด้านหลังองค์นี้นะครับ พวกไอ้ก็มีรอยตะไบเหมือนกันแต่เป็นนวะเนี่ยเขาเก็บละเอียดดีนะครับ นี่ยังมีนะครับนี่ เขาเก็บละเอียดดี นะครับ แท้เลยนะครับ องค์นี้เหมือนกัน องค์นี้ก็รอยเก็บดี นะครับแต่มีรอย ตะไบเหมือนกันแต่ละเอียดดีกันนะครับ ตัวนี้น้ำยาดำเยอะนะครับน้ำยา ดำเยอะ นะครับ น้ำยาดำนี่โอ้ยสวยจริงๆงามจริงๆนะครับ นะครับ รอยตะไบก็มองไม่เห็นเพราะว่ามันถ่ายร่มนะครับ ถ่ายในบ้าน องค์ไหนสวยครับ ตัวนี้ ยาดำยังเหลือเยอะนะครับคราบก็เยอะนะครับ คราบกุก็ยังเหลือนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ หัวนี่ก็มีนะครับเป็นเนื้อเกินนะครับตรงหัวเรือ นะครับนี่ คราบเยอะนะครับเต็ม ร่องแขน ฝั่งนี้นะครับ เยอะนะครับ สวยจริงๆนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันขอบคุณครับ